สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-12 ค่ะ มี สาม สีให้เลือกกันนะคะ สีเงิน สีทอง และสีดำด้านค่ะ แถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้รูปทรงสวยงามนะคะ เหมาะกับทุกวัยใส่เที่ยว ใส่ทำงาน ใส่ไปเรียนได้หมดเลยนะคะ ความยาวเข็มขัดรวมหัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนนะคะ รองรับขนาดเอวได้ถึง สี่สิบสาม นิ้วกันเลยค่ะ หากสายยาวไปนะคะ ลูกค้าสามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ หัวเข็มขัดนะคะ ผลิตจากวัสดุโลหะอัลลอยค่ะ ไม่เป็นสนิมนะคะ ไม่แตกหัก ทำความสะอาดง่ายค่ะ และดูโดดเด่นมากๆเลย สายค่ะ ผลิตจากหนัง พี ยู คุณภาพสูงนะคะ เกิดรอยยากค่ะ มีความยืดหยุ่นนะคะ ไม่ขาดง่าย โดนน้ำได้ แช่น้ำได้ไม่อับชื้นค่ะ มีการตัดเย็บอย่างละเอียดค่ะ ช่องล็อกค่ะ เป็นยางแข็งนะคะ ล็อกแน่นไม่หลุดไม่เลื่อนค่ะ เมื่อใช้งานนานไปค่ะ หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนสาย สามารถซื้อเฉพาะสายเปลี่ยนได้ค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากค่ะ ปลดล็อกค่ะ เสียบสายเข้าไปนะคะ ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ วิธีถอดค่ะ ปลดล็อกค่ะ สินค้าของเรามีรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ